สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Encanto' Channel นะคะ คลิปนี้จะพาทำอาหารสำหรับมื้อเช้า หรืออาจจะเป็นสายนิดๆก็ได้นะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้วันหยุดหลายๆวันนะคะ ใครที่ไม่ได้ออกไปไหนก็ลองมาทำอาหารมื้อเช้าอร่อยๆทานกันในครอบครัวกันดูนะคะ วันนี้ปุ๋ยจะพาเพื่อนๆทำไข่กระทะนะคะ บอกได้เลยว่าเมนูนี้นะคะท้าชนกับ Egg Benedict ได้สบายนะคะ แล้วก็ง่ายด้วย แต่วันนี้ปุ๋ยจะพาทำแบบนึ่งนะคะ เพื่อจะได้เนื้อของไข่ที่นุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ จะเหมือนการทอดกุนเชียงในน้ำเปล่า นะคะ ก็พักไว้อย่างนี้จนกว่า น้ำจะ แห้งนะคะ หลังจากน้ำแห้งแล้วเนี่ย น้ำมันจากกุนเชียง น้ำมันในกุนเชียงจะออกมา ให้กลายเป็นน้ำมันในการทอดต่อเพื่อให้ผิวสวยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาผัดหมูนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องให้เรียบร้อยก่อน ใส่น้ำมันเข้าไปนิดนึง เราจะผัดกับหอมหัวใหญ่หั่น เล็กๆนะคะ พอหอมใสก็เริ่มเอา หมูลงไปผัดนะคะ ผัดหมูเราจะปรุงรสแบบอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องเน้นเค็มมาก เพราะว่าเดี๋ยวตอนทานกับไข่ก็จะต้องเติม พวกซอสต่างๆอยู่แล้วนะคะ โอเค ปรุงรสด้วยซอสปรุงรสนะคะ เติมน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แค่ประมาณหยิบมือ เสิร์ฟหนึ่งที่นะคะ ปุ๋ยจะใช้ไข่อยู่2ฟอง ก่อนที่เราจะเทไข่ลงในกระทะนะคะ เดี๋ยวเราทาเนยเข้าไปก่อนนะคะ ทาเนย ให้ทั่วๆกระทะก่อนนะคะ พอเราทาเนยทั่วกระทะนะคะ เราก็ เทไข่ลงไป เดี๋ยวเรานำไปนึ่งนะคะ ใช้เวลานึ่งสักประมาณ 2-4 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ว่าชอบไข่แดงแบบยังเป็นเยิ้มๆ หรือว่าไข่แดงสุกนะคะ พอไข่เราได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งด้วยเครื่องต่างๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปตามที่เราชอบได้เลยนะคะ กุนเชียงนะคะ สำหรับไข่กระทะของเรานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยที่สำคัญก็คือประโยชน์เยอะด้วยนะคะ เหมาะมากๆที่จะเป็นมื้อเช้าหรืออาจจะเป็นมื้อสายก็ได้นะคะ เด็กๆก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะคะสำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ปุ๋ยฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอ bye bye ไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดยาวๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ